ลบลูก
กลอ้อมก่อนแค่นี้นะ
นี่
เด อ่านะ ฝนตกเมื่อคืนนี่อึ่งจะออกเลยคนนี้นะ โอ้ สำเร็จ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambannaเก่าทุกคนได้สบายดียามเช้าๆทุกคน มาให้มาสวนก่อนบัดนี้ทุกคนเลย มาหาก้นมันต้นก่อน พอได้เงินใส่ซองไปเต้น <laughs> พองานดองอีกแล้วทุกคนเลย เบิดเลย เบิดแนวใส่ซองเลยเข้ามาต้องแนวใส่ซองก่อน โอ้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องมาทำในเด้อทุกคนเลย อืม อันนี้มันเขา พ่อเฒ่าไม่เฒ่าเขามาคนก่อน เพิ่นมาคนก่อน ฝนตกเช้าวันนี้ทุกคนเลย อาจจะกลง่ายในบางทรงเลย สองคน มากลกัน
สวัสดี ก้นมันยะนี่
ง่ายเลยตี้บัดนี้
จักเลย
เบิ่งมันฝนตกแล้วมันดินพงอยู่ดอกเบิ่งหมดนี่ จะว่าง่ายอยู่หั่นน่ะหัวมันก็บ่ใหญ่ไปได้อ หัวน้อย
โอเค
แต่ซ้ำนี้บ่ซุมมันตัดนะ
เออมาทนนี่นะตัดนะ
ก็
เนาะลูกคุณนะแล้วก็เอาฟาดนะ
งัดเปิดเลยตี้ยังบ่ได้งัดบ่
ยังเลย
ไป ไปหามางัดมันมาก่อนทุกคนเลย หัวบดกอะไรทุกคนเลย สลายมองต่ำไปเน่า นี่ก็ แอว สลายน้ำจิ้วมันเน่าหมดคนนะ เดี๋ยวน้ำหัวสองหัวนี่แหละเหตุผลที่บ่ค่อยได้ไปไหนนะ มันตัวนี้ปลูก มันต่ำ มันละเน่า ตัวไหนบ่เน่าไว้ประมาณนี้
ลบลูก
กลอ้อมก่อน
ลบขึ้นได้อยู่บนนะแข็งกันเด้อ
พอทำผู้ถอนไปคนนี้แม่น้ำหวานก้นนำตัวใดถอนบ่ได้กะมักเสียมก้นเลย เพราะว่าดินนี่เป็นดินให้เลย เราบ่ได้ถ่ายยกล่อง เพราะว่าขั้นที่ถ่ายยกล่องเนี่ยก็บ่เรื่องต้นทุนคนเลยถ้าเขาลงต้นทุนหลายมันราคาถึงสิก็สิบ่คุ้มค่าบ่ได้ ก็มีแต่ทางทางเอาเลย งานละ
งัดอ่ะ
ห่านนี่
บดกเวอร์พุ่น
อันนี้ มัน มันนั่นเด้ดินมันแข็งคนเลย
เฮาโพูนพูน
มาเข้าหัวโพน ดินแข็งกันเลยประมาณนี้คนเลย
ไปไม่ได้
หัวมันสั่นกระดดกระเด็ด
แข็งมาแข็ง
ปากก็หกหกทุกคนเลยกดมันกะ
หืมเจออึ่งแล้วท่าน
เอ้ามีอึ่งถึงมายามนี่กะ
นี่นี่นี่
เอาแล้ว ยามนี่ก็มีอึ่งทุกคน
ขนาดมันดูดดูมันเกี่ยมสิออกเลยนี่
อืมฝนตกเมื่อคืนนี้แหละนี่นะ
นี่
เด อ่านะ ฝนตกเมื่อคืนนี้อึ่งจะออกเลยคนนี้นะ โอ้เหนียวแตกแปดออกนะ
อืออยู่เงามันเจอมันเห็น
นะ
เกี่ยมสิออกแล้ว
เกมจะออกแล้ว คันฝนตกอีกเท่าหนาแล้วพอดีเลยอึ่งออกนะ
ดงดงดงโอ้ตัวใหญ่แล้วเนาะ
อืมโอ้มานเลย ได้อึ่งเลยคนเอ้ย คนเธอมีครูมันอีกได้เห็นได
มันนอนท่าเลยบ่
อืม
ลาเก็บออกฝนตกแล
อืม้
ว
ได้ฮอดอึ่งมากวนมันกันทุกคนเลย เพราะฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็แห้งเติบได้ คืนนี้ตอนเช้าแน่ตกอะ ฟ้าห้องก่ำก่ำก่ำนะ มันเกี่ยมจะออกแล้วอึ่งกะ
ฝดัง ฝดังเตะมันเก็บออกด้วย
พออึ่งยามนี่เวลาฟ้าแตกฟ้าดังมันเกี่ยมนะเกี่ยมจะออก ประมาณเดือนใดให้มันออกลายนะ
เดือนสี่นี่นะ
เดือนสี่เนาะเดือนสี่ถึงเดือนห้าในฝนตกแห้งนะอึ่งออกเลยคนเลย จากนั้นก็ได้กินต้มอึ่งทุกคนได้เบิ่งเลยคน อ่าอันนี้ได้ตัวหนึ่งเลย เอาไว้เมื่อปิ้งให้ลูกกินเท่านั้น
ตัวนี้พอเห็นหมูมั้ย
หัวมันกะ หัวบ่ใหญ่โอ้ย <laughs> อ๋อตแดดฮ้อนนะทุกคนเลย ฝนตกแล้วมันเอ้าฝนแดดแดดว่า ลงมาหาในกินก็เลิกงานแหละ เอา เอาแหมาหวานปลาหนองสะนี่ หวานปลาหนองสะนี่มือเฮ็ด ก้อยกิน มื้อนี้ มื้อแลงจะกลนต่อยังบ่แล้ว ยังน้อยหนึงซุ้มที่เราตัดไว้นะซุ้มที่ตัดไว้แล้วก็งัดไว้เรียบร้อยดอก มื้อแลงมีแต่ถอนถอนถอน กลนนำหอยตัวมันขาดฮะ ไป หวานเมืองป่าสิได้บ่ แต่เก่าเขาพอเฒ่ามาหวานได้กูเทื่อได้ สิมาลองเบิ่งก่อน เต็มแหเลย อ๋อ อ๋อตัว อ๋อ เยอะกระดอกกระเดียแท้นี่ อ๋อตัว พูดอะ อืม <laughs> ขาวจันพานเลย น่ะ จะป่าน้อย โอ้ยเมื่อยคนเลย สุดจะได้ป่า อ้อหวานจักหลบจักเต้าเท่าไหร่หลบบ่ค่อยถือมันเป็นตุ่มโพดป่ามันมืดบืนตุ่มคนเลย ได้น้อยหนึ่งพอได้เมื่อกินสวย นี่ปลาคอนะ คอหน่อย อันนี้ปลาสูตร ปลาในคำ ขี้ก้อยปลาในคำสามโตกับปลาสูตรตัวหนึ่งแล้ว มื้อนี้ ไป สงสัยคาถาแล้วอยู่เถียงนี่โป้ลงมาแต่หึง <laughs> อายุกินบ่นี่
เป็นบ่
เป็นปลาสูตรปลาสูตรกับใส่
เดี๋ยวก้อยมันเป็นเลย
โอ้ปลาสูตรกันตัวใหญ่เติบนะ ก้อยปลาซีโตมานี่
ปลา ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมศาสตร์ตัวหนึ่งปลาสูตร
ปลาคูปลากินยาคู
ปลาในคำ
สามสี่บาทได้สิบ
ให้แม่น้ำหวานครัวเมื่อยเลยเมื่อยตึกป่าเลย เมื่อยแต่หวานบ่ถือถือแต่ปลาน้อยปล่อยทิ้งหมดปลาน้อยนะ
มันเอาโคตรลุย
หอนแต่หอนว่าว้าจะจะเป็นวิน บ่แดดอยู่มันเป็น จะเป็นอะไรบุแหละอยู่ยากคือว่า
ลุยเป็นหอน
อืมแซ่อยู่แต่น้ำสุดมีแห้งคือเขาเล่นสงกรานต์เดือนห้าในเดือนนี้นะ ฮ้อนนะ
เดือนห้าพนาวซะเลย
อืม เดือนห้าพัดเอาจากหนาวๆเพราะว่าปีนี้บ่หนาวแล้วเดือนห้าเป็นเบิ่งโหมดนี่ มันพอเล่นน้ำได้
เดือนก่อนบ่
<laughs> เล่นก่อน ปล่อยปล่อยมันลอยน้ำดูปอน
เห็นนะว่ามันปุงปุงน่ะ
เอาลมันลอยน้ำมากินน้ำมันก็ปุ้งแล้ววะ
ปล่อยมากินอยู่ยังอ่ะ
นั่นดิ เออ
แล้วให้มันยงๆด้วยมันจำโหมัน
มันได้อึ่งตัวหนึงให้ลูกชายเล่น
ยงมึงบ่ยงกูปีกูตี
ที่สุกแล้วแม่น้อยไรกิน
ยง ยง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 
กูปิ้งกูจี้
มึงเวทบาบ่อีนี่
ที่สุกแล้วแม่น้อยไรกิน
ปอนเล่นอึ่งปอน
กินกระทู้แล้ว
สำเร็จ แยกก้างออก
ถ้าจะพูดนะ
มันกินจะค่อยนุ่มทนในเวลาเราเฮ็ดก้อยนุ่มเราเอาก้างอย่างออกเก็บเจือนะ
กลางมันเอาไปต้มเนาะ
อืม ก้างเราไปต้มก้างมันนะ
มาที่เมื่อหมูเหรอ
อืม
โหหางมากะที่เมื่อหมูหมดเนี่ย
สำเร็จสำเร็จ
อืม
แม่กูปะมันนี่แหละ
ปะแม่
กูย่าเลยแหละ
พ่อละ
เฮ็ดหน่อยงวดนี้บ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายมันบ่แซ่บเฮ็ดหลายนะ เฮ็ดหน่อยมันยังแซ่บ
เอามาแม่กับสาไม่มีนะลูก
พรมีเท่านี้
ไม่ได้หลายมันก็ไม่มี
อืมได้หลายก็บ่มีได้ได้เท่านี้เมื่อยหวานเลย ซอย มันอยากแซ่บมันซอยเอา ถ้าซอยก็เป็นซอยแลบๆเพื่อบ่ให้ก้างมันบ่ปักมันมีก้างนี่ ก้างใหญ่ออกแล้วยังก้างฝอยมัน
ลงเพชรนี่ได้ตี
กลางอ่อนแต่ซื้อ
เออก้างฝอยมันน่ะ ใครแต่กลางอ่อนเขาตัดตัดตัดแล้วใครแน่ดอกมันนั้น
แกงอ่อนมันใช่เลยละ
ก็บ่ปักปานใด
น้ำคันกับบ่ปากมือ กินดูบ่นี่นะ
เฮ็ดหลายๆก็มันสิบ่แซ่บเฮ็ดผู้เดียวน้อยๆกินมื้อหนึ่งหมดแซ่บ
เสียแต่บ่ได้ผักห่อเนาะผักน้ำน้อยป่งหรอบ่เนาะ
ผักอันนั้นบ่มีบ่ผักคำยายยางยางเพิ่นผักหยังก็
<laughs> ผักง่ายๆ
เออผักง่ายๆนั่นนะ
นี่จะป้องนะมันไปหา
บ่ได้มากลับเลย
<laughs> งามมันบ่
แก้มันบ่ได้ยัง
ข้างหม้ออันต้ม นี่ต้มหัวปลาทุกคนเลย หัวปลาที่ยัง นั่นต้มเถอะต้มสน้ำ มะนาวคั่นใส่มะนาวทุกคนเลยส้มมะนาว มันก็ออกรสชาติหอมๆนิดหน่อย
ได้ใส่เกินนะบ่
ใส่น้อยหนึ่ง เวลาเอาคั่นยังค่อยเห็น มันเกลือมันซึมเข้าในเนื้อปลามันยังแซ่บ
พอใช่ไหม
พอ
แล้วรู้สึกใจเราที่จะไปเจอของเราของมันเรา
อืม
อืมเจ้าสามารถคักเว้ยสิ
เราที่จะ
ปั้นกึ่งๆเนาะนี่อืม
สมพอมันละขั้นสมัดดี
เราทำเราเนาะ ไม่เคยไปเจอ
เป็นชิ้นงามเลยเนาะ
เราของเขา
อืม
ไม่ได้
คั่นเอาน้ำไปเอ้อนะ
เจอ
ใส่อ้อใส่ใส่หม้อใส่
หมอสมอขาง
น้อยอยู่ตลาด
ขางบ่ขางพล่าง
ไปล้างหม้อน้อยอยู่ตาราง
โอ้แซ่บมือเด้ อือสามารถคักเลย
อีของบอลเลยนะ
เรียบร้อย มีแต่เอาน้ำไปเอ้อบัดนี้นะเอาน้ำปลาแดกใส่หน่อยนึงเอ้อมันสุก
ต้ม ต้มไปก่อนเออ
ถ้าต้มสุกก็จึงออกก็ได้ ขาวข้างหม้อต้ม
หอมก่อน
ใส่ผักหอมล่างแล้วบ่หอมนะ
ล้างเรียบร้อย
จะฟังเขา ฟังเขาพูดว่า
คือพอติบ เขาสู้เอาได้แหละ
พอบ่หอมโบใช่ไหมนะ
ก็ไปได้
พอแล้วใส่หอมลาบอันนี้ใส่หอมลาบ หอมลาบกับอันหอมนี่ก็
ปี
หอมแปร หอมแปร
ไทยซื้อเอิ้นผักหอมห่อ
แม่นหอมสีฟ้า
เอาปี
อืม
ผักสีฟ้าหอมผักสีฟ้าเขาว่า
เอาลาบ
ผู้ไทยห้ามได้เอิ้นได้
อืม
ผู้ไทยเฮาเอิ้นหอมผักหอมเป
เมื่อละหกแล้ว
อยู่หน้าละหอมบ่แพ้
บืดหอมทุกคนเลยพอหอมเขามีสวนครัวปลูกกินเองหอมนะ
หอมธรรมชาติ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยสบายบ่ได้ไปตลาด บักที่เหลือก็หอมบัวกับงามเลยนะ ลำบางไง หอมเสริมนี่ก็ หอมเสริมแบบรุ่นเป็นขนทุกคนเลย
จะหอมดีได้แบบนี้นะ
อืม
หอมควักกันตัวนั้นนี่อ่ะหอมเลยผมไม่ได้ซอยใช่ไหมคะ
หอมมาแต่บ้าน
ที่เอาเร ดูในสูบนะไปที่เอาเลนดูในสูบ
พักงาน
ภาพเอาเลนดูในสูบ ภาพศพดีเอาเลนดูในสูบ
อ่าพักเอาคนไปทีละลุกพัก
ตำมะเผ็ดทั้งนี้ตำเผ็ดเส้นก้อยปลาเนี่ยนะเผ็ดเฮาจีเรียบร้อยแล้วมันจึงหอมใส่เผ็ดเฮาจีนะ
คนคนรักกระดูกก็มี คนรักกระดูกกะ
เอา กระดูกที่เราแซะออกมาต้มก่อนบัดนี้ จะฟดแล้วน้ำนะ น้ำร้อนแล้วฟดแล้วพอดีเลย ใส่หม้อต้ม นี่ น้ำสดมัน จะน้อยเอาผักหอมมาใส่ ผักกาบก้อยป่าเราครบทุกเลย
กลม
ผักติ้วแน่ผักก้มแน่นี่ นี่ผักก้มนี่นะ หลายคนก็เอิ้นบ่คือกันได้ ถ้าเขาเอิ้นผักยิงยน
ไม่ได้บ้านคอยซื้อกลม
แถวผู้ไทยเอิ้นผักก้มนี่คนนี้ นี่ผักก้มนี่คนนี้ อันนี้แหละผักก้มปะอยู่ทางประเทศไทยเอิ้นผักอย่างทุกคนนี่นะ
เดี๋ยวขึ้นเอ็ดเอาเงี้ยตก
หมักคิดดิบนี่ก็ปลูกเองคิดดิบนี่ก็พอดีโลดกัดก้อย
เสียดายบ่ได้กะปิเนาะ
เครื่องครบบ่ได้กับปีบ่ได้มาบ่
เอาปีเอามือบ่ยาคือว่ายังเด้
เอามือแล้วไม่ได้เอามา
อ่านเอามือบ่มามื้อนี้กลับคุยกับปีซ้ำแห้งคัก
เห็นกะปิน้ำโอ้ยแซ่บจะได้ อ๋อเสื้อกระซ้ำด้วยเขาวะ
อืมออกไหม
ยังต้มบ่สุกบ่ลดลงมาเลย
ยังต้มให้ไม่สุก
มันสุกแล้วก็แล้ว
แม่แล้วนู่นนึงมันคือข้างเออ
อืม
ถ้าเขาจะเอามากินกับผมกับนั้นได้
ฟดคักขนาดใส่หอมบัวก่อน
โป้งเด้
ใส่หอมบัวน้ำเจ้าระบวง ได้ติเนาะ
ชุกกันแหละมาฟดตรงๆก็
ให้ชีนออก ออกเที่ยวขันออกมานำ ออกสุกจะเอาไปโคลนใส่ก้อย
เอาคือเรือโป้งอันนี้
นะสุกแล้วปรุงก่อนบาดนี่ นี่เนี่ยปรุงเขาก็ได้
มันน้อยก็เยอะก็มันน้อย
อึ๊บ
ไอ้ถามว่าเขาปรุงอันนี้ได้จ้ะเฮ้ย
เอาใบไม้มาจับเจ้าก็ตัวนั้นก็ ลงเลยบาดนี่ อืม มื้อนี้สอนสอนวิธีการก้อยปลาให้แม่น้ำหวานคนนี้นะยามใดก้อยให้กินตลอดมื้อนี้สอนให้มื้อนี้
ลองโซ่ฝีมือเบิ่งเนาะอ่ะเซอร์มาคิดบ่วะเนี่ย
อืม มาคิดเซอบัดนี้ อืม
ออกเสื้อลายเพชรปุ๊บ
ข้าวคั่วเซอบัดนี้
ทำเลยเนาะโอ้โหคนนี้เนาะ
เท่านั้นละข้าวคั่ว
เจิง
หกพกละจักแม่งไม่ยากองพุ่นอยู่
คน
พกลายจนหาบ่เห็น
อืม
พ่อลูก
พอแล้วให้มันก็ลายพอแล้ว
เออ
หอมข้าวโพดเลยได้กินเม้งมาเด้อเด้อเนาะ
มักเดือเป็นแล้วบ่เนาะ
เป็นแล้วอยู่น้ำเสียวบ่แพ้
ทุกอย่างเลยมันเด้อ
เออ
เขามาปัดเอามากินส้มอยู่คู่มือเอามากินเม้ง เมื่อมื้อแรงแวะบ่
อืม
กินกันขึ้นบ่
มาแล้วมื้อหน้าก็แล้ว หอม อืม
รักงานแต่มึงพ่อเป็นอะไรพอปี บอกกับชีวิตกับเพื่อนปีนั้นนี่
อืม
เมื่อปีนะเขามัน
สุดยอดบัดนี้
ยอดความแซ่บ
ลานนั่นแหละ
คักปานหยัง
เป็นแต่แซ่บไปได้บัดนี้เสื้อบ่ผักแล้วก็
แนวมันเลย
ซิมๆมันก็เด้อ
ชิมมึงดู
พอดีพอดีพอดี
แซ่บอ่ะ
หอมเลย
อืมผักเยอะ
นาน เทื่อนะสั่ง กับกับอยู่นี่มันต้องแซ่บเลย โอเค
แซ่บหอมหลายหอม
หอมพอมันละคักเลย
อืม ร้อย
ใส่ผักเข่าบัดนี้ ตับต้มบัดนี้อ่ะ
ตักต้ม
จองนะ นี่อันนี้ต้มหัวต้มสดน้ำสดมันนี่
ต้มกระดูกมันกลาง เอาในไข่เลย
กำลังไข่อยู่เนาะแต่ไข่เป็นไข่เป็นมันบอกลูกไข่
ไข่ปลานะบ่
อืมบอกลูก อืม เรียบร้อยคนนี้
ก้อนได้กินได้ก้อน
นี่ เมนูเขามานี่ก็ที่ประมาณนี้ทุกคนนี่ อันนี้ต้มหัวปลานี่
มือก็จับ
อันนี้ก้อยอันนี้ก็เป็นก้อยนี่ มามากินข้าวกันแซ่บๆคนนี้ตอนง่ายๆ
จับคนอยู่ใส่
ลองดูก้อยปลา
นะปฏิยังไง
คักแล้วผักกับก็ครบนะ ผักอันนี้กับก้อยปลาแซ่บนะ
ผักกลม
จะเอาก้อนมันจะได้เอาก้อนเนาะ
กลม
อืม
เอาคนชื่อมือนี่ลำมันนะ
อืมเด็ดก้อน
ที่ได้โอ
แต่โน่น
สิ
้ยอืม
เอาเลยไปจะเอาเลย
อืม
เห็นแต่ห้อย
มันกำลังจะป่ง เมื่อไหร่เขาก็เด็ดมือนึง
อืม
มาบังกัด กัดได้
อืม
กัดพวกเดียวนะ
อืม
ที่คนเอาไว้
อืม
ตกแก้มนะ
มัก
อืม
เป็นคนมาล้างกับ
บงบ่บง
แม่ไม่เห็นตกแก้ม
บอล
แซ่บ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 
เลย
มีแต่เบอร์ไหม
แม่
อ
เอาแล้วเลยกินเลืย
ม
ตกแก้มคนนี้แม่เขาน่ะ
อือหือ
ตกแก้มมันนี้นะนะ
หนะหนะแก้มมันเนี่ยหนะเนี่ย
ตกแก้มมันอะไร
เด้แก้มมันน่ะเนี่ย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 ซีนแก้มป่าเนี่ย
อืม เฮ็ดปอนเฮ็ด น้ำ
เป็นอะไรไอ้ปอน
แค่
แซ่บอ่าไอ้ปอน
น้ำแทบหล่น
เฮ้ยใคร
แซ่บ อืมเอาบ้งตาเอาลูกมันหอนเอาบ้งตาเอาไว้
โอ้สุดยอดเลย
มีแต่แซ่บนะล่ะ
กูออกไม่ได้ ก็ต้องให้แบบนี้แหละ
อืม
จับจับ
แก่ปวดมากี่จ้ะ
อ่า เลยมา
ตกแก้มเลย
อืม
เห็นบอกเขาติวนี่
แน่นแหละ
พอดีสำเนียกก้อยหลายกินบ่เบิด
อืม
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 ตีผัก ก้มยำนี่
อืม
ผักหีห่อนี่แซ่บ กินยำนี่ ลองครบ
ปิ้งปลากระแซ่บปากนะ
อืมกับปิ้งปลา
กับผักกระเดาน่าจะไม่ทำนะฮะลูกมองนะครับ บ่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  ไข่เป็นทีนี่นี่ ฮะ
ผักซี
มึงเอาก่อนนี่นะโอ้ย
แล้วก็เอาเดซี่แฮมนะที่เขา ถ้าได้แฮมนะเดซี่เอาไม้ผักติ้ว กำลังโป้งห้าโป้งไว้นะเลยไหม
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย พักผ่อนเล็กๆน้อยๆก่อนไปหาโกนมันต่อ นะมีได้สาระคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ขอบอกเข้าใจเบิร์สุขุทุกคน หากชมคลิปจนจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอใหม่ทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี